ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาชื่นชมทีมเทคบอลไทยนะครับในวันสุดท้ายศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศเวียดนามครับเริ่มต้นกันที่ประเภทหญิงคู่นะครับเราป้องกันแชมป์โลกไว้ได้สำเร็จครับโดยการเอาชนะต้นตำรับอย่างฮังการีครับผู้คิดค้นกีฬาเทคบอลครับ จุฑาทิพย์ กันณธงแล้วก็สุภาวดีวงศ์คำจันทร์ครับดูสีหน้าของต้นตำรับอย่างฮังการีครับ ชัดเจนครับว่าพวกเขาก็ผิดหวังนะครับ ต่อกันที่ประเภทชายคู่นะครับเป็นคู่น้องใหม่ที่มาจับคู่และทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสรศักดิ์เทาสิริแล้วก็จิรติจันเลียงครับ กระโดดฟาดไปเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นแต้มสำคัญใจนิ่งมากครับแล้วก็มาได้แต้มปิด สุดท้ายครับได้ขึ้นไปเฮครับ สร้างประวัติศาสตร์เป็นชายคู่ของไทย คู่แรกที่คว้าแชมป์โลกได้สำเร็จครับยอดเยี่ยมจริงๆได้เฮต่อหน้าชาวเวียดนามครับ แล้วก็ปิดท้ายที่บีบหัวใจกันสุดๆครับต้องมาสู้กันถึงช่วงโค้งสุดท้ายครับก่อนที่คู่ผสมของไทยจะป้องกันแชมป์ไว้ได้สำเร็จครับ ภัคพงษ์เดชเจริญแล้วก็สุภาวดีวงศ์คำจันทร์ครับ โอ้โหเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมของทีมเทคบอลไทยจริงๆและดูสีหน้าครับ ผิดหวังจริงๆและมากไปกว่านั้นก็คือถึงกับเสียน้ำตาเลยครับต้นตำรับอย่างฮังการีครับ